Range name ตั้งแต่ตรงไหนถึงตรงไหน อันอื่นไม่ต้องใส่นะครับ เพราะว่ามันไม่มี มันไม่ได้กำหนด range name ใช่ไหม เรากำหนดแค่ในตาราง customer item supplier order นะครับ อันนี้คือหน้า index นะครับ
เปลี่ยนนั้นมัน
ในส่วนหน้า data input เห็นไหมอาจารย์ใส่คำพวกนี้ไว้ให้พวกเราอยู่แล้วนะครับ เราก็มาเริ่มที่หน้า เอ สาม พวกนี้ อ่า เริ่มตรงนี้นะครับ calculation ก็เหมือนกัน report ก็เริ่ม เอ สาม ตรงนี้นะครับ ใส่หัวคอลัมน์มาให้หมดเลย ที่มันมีไม่รู้แหละ มันถึงเท่าไหร่นะครับ แต่มันอยู่ในแถวเดียวกันก็คือ เอ สาม ทั้งหมดเลยนะครับ เอ สาม ทั้งหมด เสร็จแล้วก็จะเริ่มอ้างอิงค่า เริ่มใช้ VLOOKUP ตั้งแต่ เอ สี่ เป็นต้นไปใช่ไหมครับ เออ นั่นแหละ ส่วนตาราง customer item supplier order table พวกนี้อาจารย์ import มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ import มาให้พวกเราแล้ว เพราะฉะนั้น สี่ ตารางพวกนี้พวกเราไม่ต้องไปแก้ไขอะไรนะครับ ไม่ต้องไปแก้ไขอะไร ไม่ต้องไปยุ่งกับมันพูดง่ายๆนะครับ สี่ ตารางเนี้ย ส่วนหน้า documentation อันนี้ไม่ต้องไปสนใจนะครับ ไม่ต้องไปสนใจ ไม่ต้องแก้ไขอะไรมัน ให้มันอยู่ของมันแบบนี้
ต่อไป
สิ่งที่พวกเราต้องทำก็คือในหน้าพวกนี้แหละครับ data input index data input หน้า calculation แล้วก็หน้า report นะครับ ที่จะต้องพิมพ์ตามที่คำสั่งบอก แล้วใส่สูตรตามที่เขาบอก ใช้ฟังก์ชันอะไรนะครับ เสร็จแล้วจะมีอีกหน้าหนึ่งที่เพิ่มขึ้นมาก็คือเป็นหน้า scenario ที่เป็นหน้าจำลองสถานการณ์นะครับ เดี๋ยวเราเรียนในสัปดาห์หน้าอ่ะมีใครมีคำถามจะถามไหมครับก่อนที่จะปล่อยไป
ได้